อะไรไว้บ้างครับ
ก็สำหรับตัวผมเองก็ พยายามขี่ให้ขึ้นโพเดียมครับ ไม่ได้ คิดว่าจะต้อง กดดันตัวเองเพื่อเอาแชมป์ครับ ก็พยายามขี่ให้ relax ที่สุดครับ แล้วก็ไม่กดดันตัวเองครับ แต่ก็วันนี้ก็ ทำสำเร็จครับ ได้แชมป์เอเชียสมัยที่สองครับ แล้วก็ได้ไปแข่งโอลิมปิกปีหน้าด้วยครับ
ครับความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจมากครับปลดล็อกตัวเองครับ แล้วก็ ดีใจมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณ โค้ชขอบคุณพี่บอสขอบคุณสตาฟทุกคนครับ ขอบคุณสมาคมด้วยครับ ที่สนับสนุนพวกเรา แล้วก็พี่น้องชาวไทยที่เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับขอบคุณครับ
แล้วการมาแข่งขันครั้งนี้นี่มีอุปสรรคยังไงบ้างครับ
ก็อุปสรรคทุกวันครับ เวลาก็ไม่ ฝนตกทั้งวันครับ ก็ เวลาซ้อมก็เปลี่ยนตลอดครับ ก็ แต่วันนี้เราก็ทำสำเร็จครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่ ให้กำลังใจพวกเราครับ มีน้องยูยี่สามครับ แล้วก็เยาวชนหญิงครับ ก็ฝาก พี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกๆคนครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมชาติไทย ในรายการต่อๆไปด้วยครับ แล้วก็รายการ สิ้นปีนี้ครับเอเชียนเกมครับที่ประเทศจีนครับเป็นกำลังใจให้ พวกเราทีมชาติไทยด้วยครับ
ไทยแลนด์สู้